อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนวันนี้มาพบกับมี่กันอีกแล้วเนาะวันนี้มี่อยากจะมาแจ้งข่าวอยากจะมาเตือนภัยให้สำหรับคนที่ทำ YouTube สำหรับยูทูบเบอร์ทุกๆคนเลยเนาะจะบอกว่าตอนนี้นะคะมันมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งได้เข้ามาขโมยวิดีโอของเรา เอาไปตัดต่อเอาไปเผยแพร่ในทางที่ไม่ดีแล้วก็ในทางที่ผิดกฎหมาย ตัวมี่เองเพิ่งจะรู้ข่าวเมื่อคืนนี้เองนอนไม่หลับเลยก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาช่วยกันแชร์เนาะจะบอกว่าเรื่องราวเป็นยังไงพอดีมีพี่คนนึงนะคะได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้อ่า YouTube ของมี่แล้วมี่ยังไม่ได้เข้าไปอ่านเนาะแล้วก็เขาก็ดีมากชื่อกมลพรนะคะแล้วก็ได้ตามมี่ไปที่เพจ Emmy's Variety แล้วก็ได้ไป capture รูปของมี่ซึ่งอยู่ในนั้นซึ่งมันเป็นวิดีโอของมี่แหละแต่เขาเอาไปแต่งแต่งใหม่แล้วก็เขาแคปแล้วเอามาให้มี่ดูแล้วก็ถามมี่ว่าวิดีโอวิดีโอนี้ได้เป็นของคุณหรือเปล่ามันได้เข้าไปอยู่ในเว็บไซต์การพนันนะซึ่งตัวเราอ่านเสร็จเราก็ตกใจมากก็เลยถามว่า มีเว็บไซต์ไหมคะมี่ขอได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ใจดีมาก Copy ลิงก์นั้นมาให้มี่ดูมี่เข้าไปดูก็เป็นเพจเพจหนึ่งซึ่งสร้างขึ้นมาเป็นเพจมี่ถ้าเดาไม่ผิดนะเพื่อนมี่บอกว่าน่าจะเป็นเพจของต่างประเทศเนาะก็จะบอกว่าเขาอะได้ไปขโมยวิดีโอของเราวิดีโอของมี่เป็นสิบวิดีโอเลยนะแล้วก็ไม่ใช่ของมี่คนเดียวไปถ่ายเอาอันนั้นอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็มาผสมผสานกันแล้วก็เอามาแต่งพล็อตเป็นหนึ่งเรื่องแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือมี่เป็นเจ้าของเรื่องเลยเขาได้เอาตัวมี่ไปเล่าว่ามี่เนี่ยอยู่ๆก็ลุกขึ้นมา เอาเงิน สามหมื่น บาทเนี่ยไปซื้ออาหารแล้วก็แจกคนทั่วไปแล้วก็บอกว่าเงินแค่ สามหมื่น บาทเนี่ยมันเป็นเงินเล็กน้อยเพราะว่าตัวมี่เองเนี่ยเคยเป็นแม่ค้ามาก่อนแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีลูกลูกก็ไม่ดูแลแล้วก็ตัวเองอายุห้าสิบแปดปีเออตลกมากแล้วก็บอกว่า อามี่น่ะได้ลองเสี่ยงโชคโดยการที่มี่น่ะได้เอาอ่าเงินเนี่ยเข้าไปหยอดในตู้ จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทลองไปหย่อนดูรอบแรกเนี่ยเราไม่ไม่ชนะแล้วก็เหมือนไม่ได้เงินอะไรเลยตัดสินใจลองเล่นอีกครั้งหนึ่งในเงินสะในเงินหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทซึ่งหลังจากนั้นมาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่รอรอฟังก็อยู่ๆก็มีโชคได้เงินเป็นสิบล้านอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ประติดประต่อโดยการเอาวิดีโอแต่ละวิดีโอมาถ่ายทำอ่ะเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อนๆเป็นสิบวิดีโอเลยนะของมี่แบบแล้วหนึ่งในนั้นที่มี่โมโหตรงไหนรู้ป่ะเขามีวิดีโอนึงซึ่งมีลูกมี่อยู่ในนั้นด้วย เป็นเด็กอะอยู่เนี่ยแล้วเขาพูดถึงว่าตอนนี้มี่มีเงินมากเลยนะ มีเงินถึงขั้นจะแบบเอาลูกส่งไปเรียนนานาชาติอะไรแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวมี่เองเนี่ยณตอนนี้สบาย แล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์ให้กับเว็บไซต์สนุกว่าตัวมี่เองอะประสบความสำเร็จในการเล่นการพนันซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้นะเป็นเว็บที่หลอกลวง เป็นเว็บที่ไม่เป็นความจริง ซึ่งตัวมี่เองเนี่ยมี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมา ก๊อปปี้มาเลือกเอาวิดีโอของมี่เพราะแต่ละอันเนี่ยมี่เห็นนะมันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับมี่กำลังทำอาหารอย่างเงี้ยไปถ่ายทำตอนมี่เหมือนกับอยู่ในครัวมี่ทำอาหารอยู่เขาบอกว่ามี่เป็นแม่ค้าถ่ายตอนนั้นพอดีเลยนะเหมือนจังหวะจังหวะที่เขาคัดมาน่ะเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าเป็นแม่ค้าขายอาหารแล้วก็ประสบความสำเร็จตอนนี้ร่ำรวยแบบมีเงินอะไรประมาณแล้วก็เชิญชวนทุกคนเข้ามาแล้วก็จะมีหลายๆคนด้วยนะที่เข้ามาในคลิปวิดีโอเหมือนประมาณฉันก็เป็นคนนึงที่อ่าเล่นการพนันเว็บไซต์เว็บนี้แล้วได้เงินเออแล้วก็คนนั้นคนนี้เข้ามา confirm แล้วก็อ่าตัวมีหลายๆคนที่แบบสนใจเออมีมีการเหมือนไปสัมภาษณ์แต่ละคนมีเชื่อว่าเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการสัมภาษณ์ไงมันเป็นการ cap เอาวิดีโอแต่ละวิดีโอมาแล้วเขาไปไปจัดการเหมือนกับไปพิมพ์ใต้นั้นอะ แล้วมี่เชื่อนะว่าคนไทยเวลาดูวิดีโอเขาก็จะไม่มานั่งอ่านอะเขาจะไม่มานั่งอ่านว่าเฮ้ยมันจริงหรือไม่จริงหรืออะไรแต่รู้แต่ว่ามันได้เงินเออแล้วคนก็จะแห่กันไปเล่นเหมือนการเรียกอ่าเรียกแขกให้เข้าไปเล่นเว็บเชื่อว่าแต่ละคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอนั้นอะเป็นอะไรที่โดนขโมยมาทั้งนั้นแหละแต่เขาเอาไปแต่งโดยที่ ตัวบางคนก็อาจไม่รู้เรื่องเหมือนมี่เนี่ยมี่ก็ไม่รู้ว่าตัวมี่มีคนมาขโมยวิดีโอของเราไปซึ่งโชคดีว่าไปเจอพี่คนนี้ซึ่งเป็นแฟนคลับของเรามี่เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะบางคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าเฮ้ยอาจจะโดนไปแล้วก็ได้แล้วก็อาจจะไปอยู่ตามเว็บไซต์ไหนแต่ละคนนี่อาจจะไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยด้วยก็ได้แต่ตัวมี่เองนี่มี่นี่คือหนึ่งเว็บไซต์นะที่เขามาขโมยของเราดังนั้นที่มี่มาเล่าวันนี้จริงๆแล้วจะบอกว่ามี่นะเครียดตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะนอนไม่หลับเลยแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่า พี่มี่ต้องลุกขึ้นมาทำคลิปวิดีโอนะแล้วก็บอกกับคนอื่นแจ้งเผื่ออย่างน้อยเราแชร์ไปตามเพจอ่า เพจคนที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะได้ช่วยกัน report แล้วก็จะได้ช่วยกันไปใต้ไปคอมเมนต์ใต้นั้นว่ามี่เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวอะไรกับในนั้นเลยแล้วก็เขามาขโมยวิดีโอของเราไปตัดต่อซึ่งจะบอกว่าการที่คุณเอาวิดีโอลูกของเราไปลงในเพจแบบนั้นน่ะ มันผิดกฎหมายนะเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมาขโมยวิดีโอซึ่งมีเด็กเอาไปลงแบบนั้น แล้วลูกของมี่นะหลาเลยนะอยู่ในนั้นคือเห็นชัดมากแล้วก็มีมี่หลายๆวิดีโอที่เหมือนแบบไป confirm ทำนู่นเดียวซึ่งมันเป็นคลิปวิดีโอของมี่ที่แบบใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ซึ่งจริงๆมี่จะบอกเขาไม่ได้มาคัดหรอกว่าคุณเป็นเมียฝรั่งหรืออะไรแต่มี่เชื่อว่าเขาไปเลือกไปเลือกคนที่แบบว่าเหมือนแบบเข้าไปสู่เหมือนกับว่ามันเข้ามันสามารถไปปะติดปะต่อได้ซึ่งตัวมี่เองถือว่าโชคร้ายมากแต่ก็ถือว่าโชคดีว่าไปเจอนะซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อนจะได้ช่วยกันเช็คอ่ะเป็นหูเป็นตาให้ซึ่งกันและแล้วตัวมี่เองก็ได้ส่งข้อความไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาไทยไปบอกเขาว่า ลบวิดีโอนี้ออกนะ คุณกำลังละเมิดสิทธิ์ส่วนตัวโดยการที่เอาวิดีโอของเราไปตัดต่อไปเผยแพร่แล้วก็ไปเรียกแขกของคุณแบบนี้มันผิดกฎหมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นมันมีรูปลูกของเราอยู่ในนั้นด้วย ขอให้คุณลบเดี๋ยวนี้เลย แต่จะบอกว่าเราไม่รู้ว่าเว็บไซต์เว็บเนี้ยมันเป็นเว็บแบบลอย หรือว่ามันเป็นเว็บที่จริง แต่มี่เห็นคอมเมนต์ใต้นั้นนะเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยว่าเฮ้ยหลอกเราหรือเปล่า จริงหรือเปล่าเราอยากรวยเหมือนคุณจังเลย คือมันมีคนเชื่อ นึกออกไหมมันมีคนเชื่ออยู่นั้น แต่หนึ่งในนั้นมี่เห็นในคอมเมนต์นั้นอ่ะเป็นแฟนคลับของเราไปคอมเมนต์บอกว่า ผู้หญิงคนนี้อ่าเขาเป็นยูทูบเบอร์นะเขาเป็นเมียฝรั่งอยู่ต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เข้าไปอ่านเนี่ยเขาจะไปอ่านคอมเมนต์นี้ไหมเขาก็จะแบบไปดูแต่ตามวิดีโอว่าเอ้ยมันรวยจริงอ่ะโหได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเชื่อกันหลายๆคนคอมเมนต์กันเยอะมากมี่ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ใต้นั้นไปแจ้งเขาอีกรอบนึงโดยส่ง message ไปแล้วแต่ก็แจ้งใต้คอมเมนต์ว่าวิดีโอนี้ไม่เป็นความจริงแล้วก็ได้ขโมยวิดีโอของเราไปดังนั้นมี่ก็เลยอยากจะมาบอกให้เพื่อนๆช่วยกันเป็นหูเป็นตาอย่างน้อยๆมีหลายๆคนอาจจะเห็นของสมมุติว่ามี่อาจจะไปเจอของคนอื่นมี่จะได้มาแจ้งกับคนอื่นแล้วก็หลายๆคนอาจจะเป็นเป็นหูเป็นตาให้ซึ่งกันและกันด้วยยังไงก็วันนี้นะคะมี่ขอฝากเพื่อนๆด้วยเนาะเข้าไปในเว็บไซต์เว็บนี้นะคะแล้วก็เข้าไปกด report เว็บไซต์นี้เลยแล้วก็เข้าไปช่วยกัน confirm แล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างบอกกับทุกคนด้วยว่าเว็บไซต์เนี่ยไม่เป็นความจริงแล้วมี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับในวิดีโอนี้เลยยังไงฝากด้วยเนาะเพราะว่ามันมีหลายๆคนที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็เชื่อด้วยนะว่าเออทำแล้วไปเล่นการพนันอันนี้แล้วมันประสบความสำเร็จซึ่งมันไม่เป็นความจริงเลยยังไงก็วันนี้นะคะมี่ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะขอฝากทุกคนเลยค่ะขอขอบคุณทุกคนเลยเนาะวันนี้มี่ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ